DJ Sazen on the mix ท่านไปไหนมาล่ะไปเดินเล่นในใจท่านมาฮะเอาแล้วพ่อแม่หยอกกันแล้วหัวใจข้ามีหลายห้องนะท่านจะเดินไหวเหรอหัวใจเจ้ามีหลายห้องแต่หัวใจของข้ามีทั้งของเหลวของแข็งและเป็นของเจ้าเสีย <laughs> วะ อย่าจ้องข้านานภูมิต้านทานข้าต่ำตอนนี้ความดันฉันก็ต่ำฟินมากมาเล่นผวนคำกันนะน้องแบมได้ครับพี่แบชายเมียเชียงใหม่ชายเรียงเชียงรายชายสี่บะหมีม่เกี้ยวเล่นอะไรกันอะมุกนี้ตั้งแต่ป2อ,อ,อะงั้นเอาใหม่จัดไปชายชอบชอบใจชอบคุณอือันนี้ผวนไงอะไม่ต้องผวนชอบคุณก็คือชอบคุณไงไม่ทันตั้งตัวเลย ได้มาพี่เป็นใครอะ่ะเอา้านี่พี่แบเองพี่ใช่ใครของจนหรือเปล่าใครของจนคนของใจไงคนของใจว่าซานเก่งขนาดนี้ต้องให้โล่ละโล่อะไรครับโล่นะเด็กงนะักรักนะเด็กโง่อุ้ยมันตะ